สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง SN อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 6 เนาะกับกิจกรรมครบรอบ 10 วันนะคะ ความทรงจำหรือ 10 Days of Memory นะคะทุกคน เรามาดูเนื้อเรื่องต่อกันเลยนะคะว่า ในเมื่อเอมิลเขารู้แล้วว่า ขวดยานั้นมาจากเอดาแล้วเขาจะทำยังไงต่อ ที่เรากดอาละวาดไปนั้นเขาจะหยุดอยู่แค่นั้นหรือเปล่า หรือเขาจะยังทำต่อไปนะคะ ไปดูกันเลย พบเจอ วันที่ 6 ดอกไม้แห้ง ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแต่ยังคงถูกคั่นไว้ในสมุดเวชระเบียนอย่างทนุถนอม สุนัขที่วิ่งเข้าไปในความฝันของฉัน น้ำลายของพวกเขาหยดลงกับพื้นไม่หยุด ในมุมมืดและเย็น เหล่าของเสียส่งกลิ่นเหม็น ฉันหลบอยู่ข้างๆ ดูที่พวกมันจ้องมาที่ฉันด้วยสายตาแดงฉาน ดึงโซ่เหล็กดังแกรกแกรกนี่คือฝันร้ายที่หลอกหลอนฉันมาเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้ฝันร้ายนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายที่เห่าหอนไม่รู้จบได้หายไปแล้ว เพราะหมอเมสเมอร์และยาที่เธอลดให้ฉันโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนหน้านั้นฉันบอกไม่ได้ว่าอันไหนแย่กว่ากัน ระหว่างความง่วงหรือความเจ็บปวด แต่ตอนนี้ ฉันรู้ว่าเธอแตกต่างจากหมอคนอื่นๆ ฉันถึงกับตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้พบเธอ วันนี้ฉันยังได้ดอกไม้มาเพื่อให้เธอด้วย นั่นไง คิดถูกจริงๆด้วย ไอด้าเป็นคนทิ้งไว้ แต่ทำไม ไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกสงสารคนบ้า เช่นเดียวกับดอกไม้นี้ที่ไม่ควรปรากฏอยู่ห้องผู้ป่วย ซ่อนดอกไม้ในที่ที่ไม่ควรปรากฏ ซ่อนไหม เพราะว่าถ้าเอด้า ถ้ามีคนมาเห็นว่าเราได้ดอกไม้ก็คือ เอด้าจะซวย <laughs> ใช่ ฉันควรสอดไว้ในประวัติการรักษานั่น วางไว้ในที่ที่ไม่ควรให้ใครเห็น ปลอดภัยพอและเก็บไว้ได้นาน นี่เป็นของขวัญเหรอ ตามมารยาทของคนปกติฉันต้องทำยังไง ฉันควรจะกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพใช่ไหม ขอบคุณน้ำใจที่เธอมีต่อคนบ้า และมอบของขวัญขอบคุณน่ะเหรอ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ตาช่างนะ ตาช่าง ตาช่างเริ่มขยับแล้วค่ะทุกคน แสดงว่าเราคาดผิดทุกคน เรานึกว่าดอกไม้ เราเข้าใจผิด เรานึกว่าแบบเอมิลจะเป็นคนเอาดอกไม้มาให้เอด้ากลายเป็นเอด้าเอาดอกไม้มาให้ ซึ่งเพราะจากตอนแรกอะที่เรานั่งดูว่าแบบจะมีของอะไรบ้างอะเราก็สงสัยอยู่ว่า เอ้า ก็ในเมื่อเอมิลอะอยู่ในห้องใช่ไหมล่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปเอาดอกไม้ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด เราคิดผิดอะเรานึกว่าแบบ เอมิลจะเป็นคนให้เอดาแต่กลายเป็นเอดาเอามาให้เอมิล แล้วต่อจากนี้ก็คือจะต้องเป็นแหวนเหล็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาคงแบบ ให้แหวนกันแหละ ดูทรงก็น่าจะเป็นเอดาให้แหละนะ หรือจะเป็นเอมิลให้ตอบแทนที่ให้ดอกไม้ เดาไม่ออกเหมือนกันเนาะ ทุกคนคิดว่าไงกันบ้าง เนื้อเรื่องที่ไม่ซับซ้อนดันทำให้น่าซับซ้อนได้เนาะ เปิดวันที่19แสดงว่าแผนการมีน้อยแน่เลยเนี่ย 19 20 2 วัน แล้วก็ หนี 4 วัน ตอนนี้นะคะ เหตุผลกับความรู้สึกเรานั้น เหตุผลเราหนักกว่าความรู้สึกหรอ น่าแปลกจริง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบหรือเปล่าสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างแคบกว่าที่คิดนะที่เราเลือกเล่นเนื้อเรื่องของเอมิลอะ เพราะว่าแบบเรานึกว่าถ้ามีเอมิลอะไรเงี้ยแบบเอดาจะมาด้วย หรือถ้าเป็นเนื้อเรื่องของเอดาเอมิลจะเข้าไปด้วยซึ่งเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้ให้คนตัวละครมาเจอกันแบบขนาดนั้นไง เขาเหมือนกับเน้นว่าแบบฝั่งเอมิลคิดยังไง ฝั่งเอดาคิดยังไงต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย เพราะขนาดฝั่งเอมิลยังเป็นอย่างนี้เลยเอดาก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เรากดเล่นเองทุกคนไม่ต้องตกใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ถ้ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะ จะได้รับชมคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องได้นะคะ เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปสำคัญๆเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน